ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ถอยมาถอย ถอยเลยถอย ถอย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมโอ้ย ตาครับไปแล้วครับตาไปใช้ครับ ผมไปน้ำแน่ ให้ผมไปน้ำแน่ครับผม ตาไปแล้วไปแล้ว โอ้ถอยมาถอย ถอยเลยถอย ถอย ยิง ถอยเลยอุ้ย กลับบ้านเลย กลับบ้านเน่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  กลับบ้านเลย ไม่เอา ไม่เอาไปลูกไปไป ไป เนี่ย ไป ไปแล้วครับ เนี่ยเนี่ย โอ้เหนื่อยเลยวิ่งเหนื่อยเลย วิ่งตามคุณตาเมื่อกี้คุณตาไปส่งแขกเฮ้ยตาผมไปช่องแขกยังกลับมาได้ เฮ้ยเฮ้ย คุณนะคุณ นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหุ่นหวยได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันน่ะฮึกมันพื้นไหนนี่นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเอาเตะเลยเตะเอา เฮ้ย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 เอาแล้ว ขอบคุณคุณยายเล็กเพอร์กินนะครับผม ลูกบอลน่ารักจากอเมริกานะครับเฮ้ยหัวเอ้า พอจะเข้าทีมกับเขาได้ไหมเอาลองดิลูกลองสิ ปุ๊บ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  เฮ้ย มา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  มาเร็วมาเร็ว เป๊ะ อันนี้เน้นเหยียบอย่างเดียวครับ เน้นเหยียบอย่างเดียว ไปไหนจะไปไหนอย่ามาลีลาไม่ต้องไป ไม่ไปเลยนะมามาถอยมาลูกถอยมา น่ะ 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 ผมว่านี่นะห้ามที่ผมไม่ ไปเลย เฮ้ยโอ้ยหมอยังโอ้ คุณตาคุณตาทำไร เร็วเย็นเย็น มืดมืดมืดแล้วเร็ว ไม่ดึงไม่ดึงเข้ามาเข้ามา อันนี้หนึ่ง ไปลูกไปไปไปหาแม่ไป ไปไปเมา เฮ้ย ไม่ดึง ไม่เอาลูกไม่เอา ไป ไปไหน ไปไหนครับ ไม่ไปไม่ไปมันดึกแล้ว มืดแล้วมืดแล้วกลับบ้านเรากลับบ้านเรา ไปไปไปกลับบ้านเราไปไป ไปไปกลับบ้านเราไป ห้ามที่ผมนี่แหละผมแล่นเล่นก็ว่าที่ผมผ่านนี่นะ นั่นก็อยากให้ได้ผมแล่นเล่น เวลาผมแล่นก็ว่าแต่ผมนี่ละ ห้ามที่ห้ามห้าม มีแต่ห้ามอย่างเดียวนี่นี่นี่จะบ้า เป็น อะไรมันมืดแล้วกลับบ้านได้แล้ว ผมเล่นก่อนครับข้าวหนึ่ง ผมมาได้เล่นมัดมือเลยมันพ่อ กลับมามาพ่อป้ากลับมามา คุณตาเนี่ยเอาแต่ผมไปเรียนแต่เช้านะครับผมตกแรกก็ไปโรงเรียน ไปไหนไปไหน เฮ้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  เอาปะไปปะเลย ดู ไม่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 ไปไม่ไปไม่เลี้ยวนะไม่เลี้ยวนะ ไม่ไปมิ่ง มิ่ง ไม่เอา จะไปไหน ไม่เอาไปกลับ กลับเลย กลับเลย กลับเลยเน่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 ถึงแล้ว อยากไปเลยนี่ เฮ้ย ไป ไปลุยบอลเล่นบอลเล่น ไม่เล่นแล้วไม่เล่นนะไม่เล่นนะไม่เอา ไปเลย หามที่พร้อมนี่ มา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  ถอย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  ไม่เข้าไป ถอยมา ไป เฮ้ยฮักขนาดเลยนี่ คึกอะไรมาคึกตอนเย็นนี่ฮะเรานี่ฮะ ฮะที่ตูสิ ที่ตูสิ จักบาทใช่ไหมฮะ เพราะว่านี่ จักบาทเด้อจักบาทเด้อ เอิ้นลูกเอิ้นมาเนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยว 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 ไปใช้ครับ
นี่ขนม
ไม่ไป ไม่ไป กลับบ้าน กลับบ้านลูก
ขับกัน ขับกัน
มันมืด มันมืด พี่ดิวมืดมากเลย
ขับกันแล้ว
พี่ดิวระวัง
ขับกัน
ระวัง
ไปก่อน
ไป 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 ไปเดี๋ยว ไป ไป เดี๋ยว เดี๋ยว หมดไปครับพี่ดิว หมดไป เอามาให้หลานนะครับ เอามาให้หลานได้แล้ว ถอยมาทุก ถอยมา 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 ไม่เข้าไป ไม่เข้าไป ถอยมา ถอยมา มา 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 ฮ่า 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 ไม่เอา มา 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 เร็ว พี่ดิวครับ เอามาให้ผมนะครับ ไปลูก ไป ไป ปุ่น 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 ถอย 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 ไป ไป ปุ่น ปุ่น ไป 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 พี่ดิว ออกมาไหมลูก มียังไงผมกินนะครับ มาพี่ลูกพี่ เนี่ยผมกินนะครับ มาพี่ดิว เอามาอันเดียวพอ วิ่งสว่างสว่างนี่แม่มานี่ ออกไปลูก วิ่งมา วิ่งมาเลย วิ่งมา เอา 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 เอ้ย พี่ดิว ออกทำไม ทำไม ต้นไม้ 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 ออกทำไม ออกอยู่ต้นไม้มาหยัง มาพี่ ออกทำไม อย่าเข้าไป พาน้องมาพี่ มาพี่ วิ่งตามสนมครก ออกมาเร็ว ถอยมา ถอยมา โอ้ย วิ่งก็วิ่งเนาะ เฮ้ย เฮ้ย หมดไปครับพี่ดิว หมดแล้วนะ ถอยมาลูก ถอยมา ไม่เข้าไป ไม่เข้าไป ถอย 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 ไป ไป เข้าบ้าน ไปลูก ไป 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 เข้าบ้านไปลูก ไป พ่อนี่นะ เมื่อยไว้แทะ ผมยังมาท่านเมื่อยเลย หลานยังมาท่านเมื่อยนะครับผม เข้าบ้านลูก เข้าบ้านไป ไป เข้าบ้านไป ไป เข้าบ้าน ไป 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 เข้าบ้าน ไป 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 <laughs> พอแล้วครับ เหนื่อยแล้ว <laughs> หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้มิ่งมงคลนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ